สวัสดีครับ วันนี้ Snooker Society เรามาที่สายลวดนะครับ ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาที่ UK Snooker Academy ครับ มาเจอคุณโจ้ปากน้ำคนนี้ครับ สวัสดีครับคุณโจ้
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่มาเปิด Academy อะไรเนี่ย โอ้โห ใหญ่โต เริ่มเทิมเลยนะ
ครับ
ดูเป็นส่วนตัวมาก
ครับ
อันนี้เราเรียกว่า UK Snooker Academy
ใช่ครับ
ตั้งใจที่จะทำเป็น Academy ยังไงมั่งครับ อธิบาย
ก็คืออยากให้คนทั่วไปมีที่ฝึกซ้อมที่ดีๆอะครับแล้วก็สงบแล้วก็รับสอนสนุกเกอร์ด้วยครับ
รับสอนสนุกก็คือคุณโจ้คุณโจ้นี่เป็นอดีต
ครับ
ทีม
แชมป์เยาวชนครับ
แชมป์เยาวชนประเทศไทย
ประเทศไทยครับ
ปี 2540
40ครับครับผม
จำได้ไหมรอบชิงชนะใครมา
อ๋อชนะเผือกเสรีทองครับ
อ๋อที่ตอนนี้เป็นกรรมการ
เป็นกรรมการอยู่ครับตอนนี้
ชนะสกอร์เท่าไหร่จำได้ไหมครับ
ประมาณ6-4ครับ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศเพิ่งเปิดนะครับ เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลย ด้านนี้ก็ เป็นโซนนั่งเล่นนะครับ เหมือนเป็นห้องวีห้องหนึ่งนะครับ ห้อง VIP ห้องหนึ่ง ไหนอธิบายเรื่องโต๊ะก่อนครับ โต๊ะนี่ผมชอบมากเลยอ่ะ
โต๊ะเหรอครับ ครับโต๊ะนี้โต๊ะนานมากครับพ่อเขาเก็บไว้ให้30-40 ปีแล้วครับ
เป็นโต๊ะยี่ห้ออะไรยังไงมั่งครับ
ครับเป็นโต๊ะไต้หวดครับทำในบ้านเราแต่นำเข้าหินอิตาลีเข้ามา
หินอิตาลีรุ่นเก่าก็ต้อง
เป็น2 นิ้วครับหิน
ความหนา
ความหนา เป็นหินชนวนนอกแต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกผลิตแล้วเขาผลิตแค่นิ้ว6ครับ
อันนี้เป็นไม้จริง
เป็นไม้จริงครับเป็นไม้ประดู่ส้มครับ
แล้วก็
เขาบอกว่าสามารถอยู่ได้ถึง100 ปีเลยครับตัวนี้ไม้แข็งมาก
ตัวนี้ก็
ไม้ดีมาก
หลายสิบปีแล้วสิ
30-40 ปีขึ้นครับ
โอ้โห คือไม้จริงก็หมายถึงว่า หนักแน่นแน่นอนนะครับ
แข็งแรงแน่นอนครับ
อายุการใช้งาน
เป็น 100 ปีครับ
ยาวมาก นี่บิวสีใหม่นี่
ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรนะโชว์ลาย
โชว์ลายไม้ครับ
อ๋อ หายากอะไม่มีแล้วนะ
หายากครับไม่แทบจะไม่มีแล้วครับหายาก
แต่ถ้าอยากได้ต้องถามพี่โจ้นะครับ
ครับเผื่อจะยังพอมีหลงเหลืออยู่
ด้านซ้ายก็จะเป็น
เป็นทำเหมือนคล้ายๆโชว์รูมให้คนมาดูไม้คิวด้วยครับ
shop นะครับ
เป็น shop เล็ก
ถ้า shop UK ใหญ่ก็จะอยู่อีกด้านหนึ่ง่
ๆอยู่ที ใกล้ซอยโรงพยาบาลสมุทรปราการครับ ครับอันนี้ก็คือแยกออกมานิดหน่อยให้คนที่มาฝึกซ้อมเขา มีอุปกรณ์ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโซนนั่งเล่น
ที่นั่งสำหรับผู้เล่นครับ
ราคาชั่วโมงเท่าไหร่อะไรยังไงครับ
ตอนนี้ผมคิดโปรโมชั่นแค่130 บาทครับ
ลูกสนุก 1G ด้วยนะครับ
ครับลูก 1G ครับผ้าเห็นเวิร์ด
โอ้โห130 บาท
แอร์ใหม่
โอ้โห 130 บาท
ถูกมากครับ
ผมมากับเพื่อนทั้ง5คนก็ราคาเท่านี้อยู่แล้ว
ครับถูกมากบอกช่วงโปรโมชั่น
แต่ต้องจอง
ต้องจองครับ
เพราะว่า จะต้องมีลูกค้าแน่ๆเลย
ครับ
ในช่วงเปิดก็คือเหมือนลองให้เนี่ยผมชอบอันนี้มากเลย
อันนี้เป็นของเก่าเก็บครับ แค่ลงโซเชียลไปมีคนสนใจทักมาไม่รู้เท่าไหร่ครับตัวนี้หายากครับ
Scoreboard
scoreboard สมัยก่อนครับ
เป็นไม้จริงนะครับ
เป็นไม้จริง ของ Matchroom ครับ
นี่ของ Matchroom
ครับ
นี่นะครับเวลาเราตกไปแต้มหนึ่งก็ เด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้
ครับ
นะ
สมัยก่อนจะไว้ใช้เล่นบิลเลียดครับ ส่วนมากจะไม่ได้ค่อยใช้เล่นสนุกกันเท่าไหร่ มีที่กระดานอีกตัวหนึ่งที่หายากเหมือนกันคน
โอ้นู่นนะครับนู่น
ครับ
นี่ก็ของเก่าอะครับ
ของเก่าเก็บครับ
ไม่ใช่แบบว่าทำขึ้นมาใหม่
ไม่ได้มิ้วใหม่ครับดูสภาพครับ
โห
เหล็กเก่าหมด
ผมยังอยากได้เลยนะแบบเนี้ย
ครับหายากครับสภาพดีๆผมยังมีเหลืออยู่ในสต็อกแต่สภาพไม่ค่อยดีครับ
คือ
อันนี้คือตัวดีสุดแล้ว
จริงๆให้มันสภาพเนี้ยเนอะมันเท่น็อตเนิร์ดโอ้โห
ครับ เท่มากครับ
นี่ของเก่าเลยเนอะ
ของเก่าครับ
เอามาเป็นเขาเรียกอะไรครับประดับ
ครับ
หรือว่า
ต้องมี 30-40 ปีเหมือนกันพอๆกับโต๊ะครับผม
เหรอ แต่ผมชอบโต๊ะมากเลยอะ
โต๊ะสวยครับขารุ่นนี้ไม่ค่อยมีใครมีแล้วครับ
ตอนแรกผมนึกว่าลุกไม่ใช่ลุก
ครับไม่ใช่ลูกครับ เป็นของไต้หวด
นี่นะครับนี่มองมาทางด้านซ้าย อุปกรณ์ก็
แล้วก็จะมีตู้อุปกรณ์โชว์หัวโคงหัวคิวช่องแม่เหล็กนิดหน่อยครับไว้สำหรับให้คนที่เข้ามาฝึกซ้อม
แน่นอนครับ
มีอะไหล่สนุกเกอร์ใช้
มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับสนุกอะครับ
ครับ
เนี่ยพ่อโจ้ก็ขายอยู่แล้วนี่นะครับโอ้โห อยากให้โจ้เล่าเรื่องสอนสนุกให้ฟังหน่อยครับ
เรื่องสอนสนุกเหรอครับ
ว่าสอนอะไรยังไงบ้าง
สอนสนุกผมก็เคยเป็นศิษย์ของหลายอาจารย์ครับแล้วก็เป็นนักสนุกเก่า แล้วก็เคยเรียนโค้ชกับฝรั่งที่เขามาสอนที่โรงแรมที่ฝรั่งเขามาแทงแข่งกัน ครับผม ก็สอนตั้งแต่ basic อะไรพวกนี้การเข้าเบรกการป้องกันอะไรพวกเนี้ยครับ
เพราะว่าตั้งแต่ปี 40 นี่ที่เป็นแชมป์เยาวชนก็หายไปจาก
ครับก็ไม่ค่อยได้แทงเท่าไหร่เพราะว่าต้องช่วยกิจการที่บ้านครับ
ก็
ก็เลยไม่ค่อย
ช่วยคุณพ่อ
ครับช่วยคุณพ่อก็เลยไม่ได้ฝึกซ้อมเท่าไหร่ก็เลยห่างๆออกไป
ช่วยเฮียอานะครับ
ครับผม
อ่ะคราวนี้ผมอยากให้อธิบายแต่ละลูก
ครับอันนี้ผมได้แชมป์ครับ
นี่คนที่สองจากขวาเฮ้ยเดี๋ยวใช่ป่ะ คนที่สองจากขวาป่ะ
ใช่ใช่ครับใช่
ขวาน่าจะอาจารย์หน่อยป่ะ
คนขวาคือหน่อยปากน้ำครับ
ฮะ
หน่อยปากน้ำครับ
โอ้นี่ไงเผือกเสรีทองแล้วก็บิ๊ก
เผือกเสรีทองครับแล้วก็คนซ้ายเป็นคนซ้ายจะ
ที่สองจากซ้าย
อยู่ปากน้ำเหมือนกันชื่อ เอบางโบครับเอบางโป เอบางโป
โอ้โหนานมากแล้วนะ
นานมากครับ
บิ๊กเสนเป็นนายก
ครับ
อ่ะรูปนี้
รูปนี้มีฝรั่งเขามาสอนที่โรงแรมครับสมัยที่ยังแข่งเยาวชนอยู่
โจ้นี่คือคนที่กำลังแทงนะครับ
ใช่ครับใช่ข้างหลังคือชิมสิทธิ์ต่ายครับ
โอ้โหทีมสิบตายตัวกระเปียกเดียว
อันนี้ เมษากุลทองครับกรรมการ
เมษาอ๋อแต่หุ่นก็จะ
ครับ
ใกล้เคียงปัจจุบันนะ
อันนี
หุ่นตันตัน้
ไก่หลานอาจารย์บำรุงครับ
โอ้โหอันนี้ผมเริ่มไม่รู้จักละ
ครับ
นี่คุณแม่
ครับคุณแม่กับคุณพ่อครับ
คุณแม่เสื้อแดงนะคุณพ่อยายอา
ครับ ครับอันนี้ได้รองแชมป์กับจากเบรกสูงสุดครับ
ภาพนี้แหละครับ
อันนี้ผมได้เบรกครับก็มีชิมมีหน่อยมีแจ็คเชียงใหม่
เดี๋ยวนะตรงกลาง เฮียฮงป่ะ
ตรงกลางเป็น นายกคนปัจจุบันครับ
อ้าวโอ้โหยังหุ่นผอมเพรียวอยู่เลย
ครับ ครับแต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้เป็นนายกเขา
เป็น
เป็น
น่าจะเป็นผู้จัดการทีมชาติป่ะ
น่าจะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรครับตอนนั้นแต่ก็คืออยู่ในวงการนะครับเลขานุการหรืออะไรสักอย่าง อ๋อประชาสัมพันธ์ครับ
อ๋อ
ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์สมาคม
ครับประชาสัมพันธ์สมาคมกรรมการยุคเก่าๆครับอาจารย์บำรุง
แล้วก็อุ้ยนี่ใช่อาจารย์คุ้งเปล่าเนี่ย
อาจารย์กุ้งยังไม่มาเลยมั้งครับอาจารย์
ยัง โอ้มีคุ้นหน้าหลายคนเลยแล้วโจ้ยืนอยู่กับแจ็คเชียงใหม่
ครับผม
อ๋อนี่ คนนี้
ชิมสิทธิ์ต่ายครับ
อาจารย์หน่อย
ครับ
อันนี้
โจ้ครับ
โจ้ แจ็ค
ครับ
โอเคคุณโจ้ถ้าอยากติดต่อให้
ครับ
คุณโจ้สอนสนุกนี่ติดต่อได้ที่เบอร์โทรอะไรครับ
ติดต่อได้เบอร์โทรก็คือ081ครับ803 4005หรือช่องทางเพจUK Snooker Academy ครับ
และเห็นคุณโจ้บอกที่นี่เปิดเรียกว่า24ชั่วโมงเลย
24 ชั่วโมงครับแค่โทรมานัด
ก็โทรมานัดเบอร์เมื่อกี้นะ
ครับ โทรมานัดเบอร์เมื่อกี้หรือเข้าไป follow เพจนะครับแล้วก็นัดในเพจก็ได้ครับ
ต้องจองนะครับ
ต้องจองครับต้องจองเพราะว่าบางทีมีลูกค้าอยู่มาแล้วเดี๋ยวเสียเที่ยวครับ
โอ้โห130 บาทนี่ถือว่าถูกมากนะ
ครับ แล้วถ้าเกิดแบบว่าเริ่มมีสมาชิกเยอะก็จะเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งครับข้างๆครับผมครับ
อ๋อเหรออนาคต อ๋อคุณเตรียมได้เลยผมดูทรงแล้วน่าจะเพิ่มต้องเพิ่ม
ครับผม
เพราะว่า130 บาท
ถูกมากครับ
ถูกมากเนาะ
ครับถูกมาก
คือคนที่ชอบ แบบว่าความเป็นส่วนตัวเนี่ย
ส่วนตัวมากครับเหมือนห้อง VIP เลยครับ
มีห้องน้ำด้วยนะครับ
มีห้องน้ำครับ
ห้องน้ำไม่ใช่เล็กๆนะครับห้องเบอร์เริ่มเลย
ครับ
เนี่ยอาหาร
มีห้องน้ำในตัว
โอเคเนี่ยบรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณโจ้ UK หรือโจ้ปากน้ำครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ